อย่าถามคนสวิตว่าคืนนี้ไปกินข้าวกันไหมรู้ไหมว่าเพราะอะไร เพราะคนสวิตนะคะ เป็นคนที่ชอบวางแผนล่วงหน้ามาก เวลาเขาจะนัดเพื่อน นัดคุยนัดกินข้าวกันนะคะ เขาจะต้องมีการวางแผนล่วงหน้า อย่างน้อยก็เป็นอาทิตย์ค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่แบบเฮ้ยแบบอยู่ดีๆ แบบเอ้ยฉันคืนนี้ฉันเหงาอยากไปเจอกันอย่างเงี้ยส่วนมากจะไม่ค่อยมีนะคะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับกลุ่มเพื่อนอาจจะมีบ้างแต่ว่าน้อยมากๆ อย่างแฟนแขนะคะเขาจะมีแผนไปจนถึง สองสาม เดือนเลยค่ะว่าเขามีทำอะไรบ้างต้องไปเจอเพื่อนคนไหนมีนัดทำอะไรคือนัดกันเก่งมาก แล้วที่สำคัญสุดๆ คือต้องไปตรงต่อเวลามากๆค่ะ ช้า ห้า นาที เร็วกว่า ห้า นาทีก็ไม่ได้ รู้ไหมว่าเพราะอะไรอย่างถ้าเราไปเร็วเกินอย่างเงี้ยค่ะ สัก สิบห้า นาทีเนี่ยเขาก็จะมองว่าเฮ้ยเสียมารยาทเพราะบางทีเขาอาจจะยังไม่พร้อม อาจกำลังเตรียมอาหารหรือว่าโน่นนั่นนี่อยู่ไม่สมควรอย่างยิ่งค่ะ ยิ่งถ้า late นะคะ ยิ่งไม่สมควรเลยค่ะแขจะบอกให้คนสวิตเขาไม่ทำกันส่วนมากนะรู้ไหมว่าเขาเป๊ะกันขนาดไหนเขานัดกันหนึ่งทุ่มนะคะ แฟนแขเนี่ยเขาบอกว่าหนึ่งทุ่มเขาจะยังไม่เข้าบ้านค่ะเขาจะรอให้หนึ่งทุ่มเป๊ะแล้วเขาค่อยไปกดกิ่งปิ้งอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาจะไปเดินเล่นวนก่อนแขบอกทำไมเราไม่เข้าไปเลยอ่ะนี่แบบอีกแค่ห้านาทีเองเขาบอกไม่ได้คนที่นี่ต้องเป๊ะแขบอกมันต้องเป๊ะกันขนาดนั้นเลยเหรอนี่คือเรื่องจริงของคนสวิตค่ะ เป็นอะไรที่แขช็อกช็อกช็อกมากๆเลยค่ะ เรื่องนี้ทุก